วัตถุนานัตตญาณนิเทศ แสดงญาณในวัตถุต่างๆ ปัญญาในการกำหนดธรรมต่างๆที่เป็นภายใน ชื่อว่า วัตถุนานัตตญาณ ญาณในวัตถุต่างๆ เป็นอย่างไร พระโยคาวจรกำหนดธรรมทั้งหลายที่เป็นภายในอย่างไร คือ พระโยคาวจร กำหนดจักขุที่เป็นภายใน กำหนดโสตะที่เป็นภายใน กำหนดฆานะที่เป็นภายใน กำหนดชิวหาที่เป็นภายใน กำหนดกายที่เป็นภายใน กำหนดมโนที่เป็นภายใน พระโยคาวจรกำหนดจักขุที่เป็นภายในอย่างไร คือ กำหนดว่า จักขุเกิดเพราะอวิชชา กำหนดว่า จักขุเกิดเพราะตัณหา กำหนดว่า จักขุเกิดเพราะกรรม กำหนดว่า จักขุเกิดเพราะอาหาร กำหนดว่า จักขุเกิดเพราะอาศัยมหาภูตรูปสี่ กำหนดว่า จักขุเกิดแล้ว กำหนดว่า จักขุมาร่วมกันแล้ว กำหนดว่า จักขุไม่มีแล้วเกิดมี มีแล้วจักไม่มี กำหนดจักขุโดยความเป็นของมีที่สุด คือ กำหนดว่า จักขุไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยง มีความแปรผันไปเป็นธรรมดา กำหนดว่า จักขุไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา เสื่อมไปเป็นธรรมดา คลายไปเป็นธรรมดา ดับไป เป็นธรรมดา กำหนดจักขุโดยความไม่เที่ยง ไม่กำหนดโดยความเที่ยง กำหนดโดยความเป็นทุกข์ ไม่กำหนดโดยความเป็นสุข กำหนดโดยความเป็นอนัตตา ไม่กำหนดโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่าย ไม่ยินดี ย่อมคลายกำหนัด ไม่กำหนัด ย่อมทำราคะให้ดับ ไม่ให้เกิดขึ้น ย่อมสละคืน ไม่ยึดถือ เมื่อกำหนดโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจจสัญญา ความหมายรู้ว่าเที่ยงได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นทุกข์ ย่อมละสุขสัญญา ความหมายรู้ว่าเป็นสุขได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นอนัตตา ย่อมละอัตตสัญญา ความหมายรู้ว่าอัตตาได้ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมละนันทิ ความยินดีได้ เมื่อคลายกำหนัด ย่อมละราคะได้ เมื่อทำราคะความกำหนัดให้ดับ ย่อมละสมุทัยเหตุเกิดได้ เมื่อสละคืน ย่อมละอาทานะ ความยึดถือได้ พระโยคาวจรกำหนดจักขุที่เป็นภายในอย่างนี้ พระโยคาวจรกำหนดโสตะที่เป็นภายในอย่างไร คือ กำหนดว่า โสตะเกิดเพราะอวิชชา กำหนดว่า โสตะเกิดเพราะตัณหา กำหนดว่า โสตะเกิดเพราะกรรม กำหนดว่า โสตะเกิดเพราะอาหาร กำหนดว่า โสตะเกิดเพราะอาศัยมหาภูตรูปสี่ กำหนดว่า โสตะเกิดแล้ว กำหนดว่า โสตะมาร่วมกันแล้ว กำหนดว่า โสตะไม่มีแล้วเกิดมี มีแล้วจักไม่มี กำหนดโสตะ โดยความเป็นของมีที่สุด คือ กำหนดว่า โสตะไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยง มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา กำหนดว่าโสตะไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา เสื่อมไปเป็นธรรมดา คลายไปเป็นธรรมดา ดับไป เป็นธรรมดา กำหนดโสตะโดยความไม่เที่ยง ไม่กำหนดโดยความเที่ยง กำหนดโดยความเป็นทุกข์ ไม่กำหนดโดยความเป็นสุข กำหนดโดยความเป็นอนัตตา ไม่กำหนดโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่าย ไม่ยินดี ย่อมคลายกำหนัด ไม่กำหนัด ย่อมทำราคะให้ดับ ไม่ให้เกิดขึ้น ย่อมสละคืน ไม่ยึดถือ เมื่อกำหนดโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจจสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นทุกข์ ย่อมละสุขสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นอนัตตา ย่อมละอัตตสัญญาได้ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมละนันทิได้ เมื่อคลายกำหนัด ย่อมละราคะได้ เมื่อทำราคะให้ดับ ย่อมละสมุทัยได้ เมื่อสละคืน ย่อมละอาทานะได้ พระโยคาวจร กำหนดโสตะที่เป็นภายในอย่างนี้ พระโยคาวจรกำหนดฆานะที่เป็นภายในอย่างไร คือ กำหนดว่า ฆานะเกิดเพราะอวิชชา กำหนดว่า ฆานะเกิดเพราะตัณหา กำหนดว่า ฆานะเกิดเพราะกรรม กำหนดว่า ฆานะเกิดเพราะอาหาร กำหนดว่า ฆานะเกิดเพราะอาศัยมหาภูตรูปสี่ กำหนดว่า ฆานะเกิดแล้ว กำหนดว่า ฆานะมาร่วมกันแล้ว กำหนดว่า ฆานะไม่มีแล้วเกิดมี มีแล้วจักไม่มี กำหนดคานะโดยความเป็นของมีที่สุด คือ กำหนดว่า คานะไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยง มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา กำหนดว่า คานะไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา เสื่อมไปเป็นธรรมดา คลายไปเป็นธรรมดา ดับไปเป็นธรรมดา กำหนดคานะโดยความไม่เที่ยง ไม่กำหนดโดยความเที่ยง กำหนดโดยความเป็นทุกข์ ไม่กำหนดโดยความเป็นสุข กำหนดโดยความเป็นอนัตตา ไม่กำหนดโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่าย ไม่ยินดี ย่อมคลายกำหนัด ไม่กำหนัด ย่อมทำราคะให้ดับ ไม่ให้เกิดขึ้น ย่อมสละคืน ไม่ยึดถือ เมื่อกำหนดโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจจสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นทุกข์ ย่อมละสุขสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นอนัตตา ย่อมละอัตตสัญญาได้ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมละนันทิได้ เมื่อคลายกำหนัด ย่อมละราคะได้ เมื่อทำราคะให้ดับ ย่อมละสมุทัยได้ เมื่อสละคืน ย่อมละอาทานะได้ พระโยคาวจร กำหนดคานะที่เป็นภายในอย่างนี้ พระโยคาวจร กำหนดชิวหาที่เป็นภายในอย่างไร คือ กำหนดว่า ชิวหาเกิดเพราะอวิชชา กำหนดว่า ชิวหาเกิดเพราะตัณหา กำหนดว่า ชิวหาเกิดเพราะกรรม กำหนดว่า ชิวหาเกิดเพราะอาหาร กำหนดว่า ชิวหาเกิดเพราะอาศัยมหาภูตรูปสี่ กำหนดว่า ชิวหาเกิดแล้ว กำหนดว่า ชิวหามาร่วมกันแล้ว กำหนดว่า ชิวหาไม่มีแล้วเกิดมี มีแล้วจักไม่มี กำหนดชิวหาโดยความเป็นของมีที่สุด คือ กำหนดว่า ชิวหาไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยง มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา กำหนดว่า ชิวหาไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา เสื่อมไปเป็นธรรมดา คลายไปเป็นธรรมดา ดับไป เป็นธรรมดา กำหนดชิวหาโดยความไม่เที่ยง ไม่กำหนดโดยความเที่ยง กำหนดโดยความเป็นทุกข์ ไม่กำหนดโดยความเป็นสุข กำหนดโดยความเป็นอนัตตา ไม่กำหนดโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่าย ไม่ยินดี ย่อมคลายกำหนัด ไม่กำหนัด ย่อมทำราคะให้ดับ ไม่ให้เกิดขึ้น ย่อมสละคืน ไม่ยึดถือ เมื่อกำหนดโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจจสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นทุกข์ ย่อมละสุขสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นอนัตตา ย่อมละอัตตสัญญาได้ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมละนันทิได้ เมื่อคลายกำหนัด ย่อมละราคะได้ เมื่อทำราคะให้ดับ ย่อมละสมุทัยได้ เมื่อสละคืน ย่อมละอาทานะได้ พระโยคาวจร กำหนดชิวหาที่เป็นภายในอย่างนี้ พระโยคาวจร กำหนดกายที่เป็นภายในอย่างไร คือ กำหนดว่า กายเกิดเพราะอวิชชา กำหนดว่า กายเกิดเพราะตัณหา กำหนดว่า กายเกิดเพราะกรรม กำหนดว่า กายเกิดเพราะอาหาร กำหนดว่า กายเกิดเพราะอาศัยมหาภูตรูปสี่ กำหนดว่า กายเกิดแล้ว กำหนดว่า กายมาร่วมกันแล้ว กำหนดว่า กายไม่มีแล้วเกิดมี มีแล้วจักไม่มี กำหนดกายโดยความเป็นของมีที่สุด คือ กำหนดว่า กายไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยง มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา กำหนดว่า กายไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา เสื่อมไปเป็นธรรมดา คลายไปเป็นธรรมดา ดับไป เป็นธรรมดา กำหนดกายโดยความไม่เที่ยง ไม่กำหนดโดยความเที่ยง กำหนดโดยความเป็นทุกข์ ไม่กำหนดโดยความเป็นสุข กำหนดโดยความเป็นอนัตตา ไม่กำหนดโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่าย ไม่ยินดี ย่อมคลายกำหนัด ไม่กำหนัด ย่อมทำราคะให้ดับ ไม่ให้เกิดขึ้น ย่อมสละคืน ไม่ยึดถือ เมื่อกำหนดโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจจสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นทุกข์ ย่อมละสุขสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นอนัตตา ย่อมละอัตตสัญญาได้ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมละนันทิได้ เมื่อคลายกำหนัด ย่อมละราคะได้ เมื่อทำราคะให้ดับ ย่อมละสมุทัยได้ เมื่อสละคืน ย่อมละอาทานะได้ พระโยคาวจร กำหนดกายที่เป็นภายในอย่างนี้ พระโยคาวจรกำหนดมโนที่เป็นภายในอย่างไร คือ กำหนดว่า มโนเกิดเพราะอวิชชา กำหนดว่า มโนเกิดเพราะตัณหา กำหนดว่า มโนเกิดเพราะกรรม กำหนดว่า มโนเกิดเพราะอาหาร อาศัยหทัยวัตถุ กำหนดว่า มโนเกิดแล้ว กำหนดว่า มโนมาร่วมกันแล้ว กำหนดว่า มโนไม่มีแล้วเกิดมี มีแล้วจักไม่มี กำหนดมโนโดยความเป็นของมีที่สุด คือ กำหนดว่า มโนไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยง มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา กำหนดว่า มโนไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา เสื่อมไปเป็นธรรมดา คลายไปเป็นธรรมดา ดับไปเป็นธรรมดา กำหนดมโนโดยความไม่เที่ยง ไม่กำหนดโดยความเที่ยง กำหนดโดยความเป็นทุกข์ ไม่กำหนดโดยความเป็นสุข กำหนดโดยความเป็นอนัตตา ไม่กำหนดโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่าย ไม่ยินดี ย่อมคลายกำหนัด ไม่กำหนัด ย่อมทำราคะให้ดับ ไม่ให้เกิดขึ้น ย่อมสละคืน ไม่ยึดถือ เมื่อกำหนดโดยความไม่เที่ยง ย่อมละนิจจสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นทุกข์ ย่อมละสุขสัญญาได้ เมื่อกำหนดโดยความเป็นอนัตตา ย่อมละอัตตสัญญาได้ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมละนันทิได้ เมื่อคลายกำหนัด ย่อมละราคะได้ เมื่อทำราคะให้ดับ ย่อมละสมุทัยได้ เมื่อสละคืน ย่อมละอาทานะได้ พระโยคาวจร กำหนดมโนที่เป็นภายในอย่างนี้ ชื่อว่าญาณ เพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการกำหนดธรรมที่เป็นภายใน ชื่อว่า วัตถุนานัตตญาณ จบ วัตถุนานัตตญาณนิเทศ